ลืมภาพมุ้งลวดกันแมลงแบบเดิมๆ ที่เป็นตาข่ายหนารบกวนสายตา แถมแมลงยังหลุดเข้ามาได้ พบกับอีกขั้นของนวัตกรรมมุ้งกันแมลง จากซีรีส์เอทิสของ Tostem หน้าต่างดีไซน์ใหม่ที่มาพร้อมผืนมุ้งกันแมลง เทคโนโลยี Invisible Shield ด้วยเส้นใยขนาดเล็กที่ให้ความโปร่งแสง ไม่บดบังทัศนียภาพการมองช่วยให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกและยังสามารถกันแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ พบ สาม จุดเด่นที่ทำให้มุ้งกันแมลงจากเอทิสแตกต่างจากมุ้งกันแมลงทั่วไป หนึ่ง วัสดุมุ้งบางลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับมุ้งกันแมลงทั่วไป จึงเพิ่มมุมมองได้ชัดขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ลดช่องว่างลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เส้นมุ้งมีความถี่มากขึ้น สามารถป้องกันแมลงตัวเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม อากาศไหลเวียนเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้รู้สึกโปร่งสบายด้วยอากาศที่ไหลเวียนมากกว่ามุ้งกันแมลงทั่วไป ลูกค้าท่านใดสนใจประตูหน้าต่าง Tostem ทางเรายินดีให้คำปรึกษาเพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า เรา กิจรุ่งเรืองอลูมิเนียมโทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ หก ศูนย์ สี่ สาม